สวัสดีครับพี่น้อง อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้ะ ได้มะม่วงหล่นมาเมื่อกี้พี่น้อง ก็เลยปะ มื้อนี้ได้ฟังผลออกมาแล้วก็เลย เป็นสีเครียดๆอยู่ <laughs> ผู้ใดเครียดคือข่อยเนี่ย อืม โอ้ย พุ่นสิบสองล้าน เฮ้ย มันยังสิส่วงกินอันเนี่ย อืม แซ่บเสย พริกเอามาแต่บ้านพี่น้อง เผ็ดพอดี อืม แซ่บ อืม จี๊ดจ๊าด ตอนแลงก็ออกครึ้มๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็เฮ็ดงานอีกแล้ว หยุดสามมื้อ ไวพอปานอิหยังสามมื้อก็ได้ พากันแล่นซุมื้อ แล่นไปหาคอนเทนต์ บ่ได้หยุดได้เซา เมื่อวานก็ไปเขื่อน เมื่อเช้านี้ก็ไปวัด อืม อืม พี่น้องเอ้ย จวดคัก เปรี้ยวกำลังดี อืม อืม ลูกเดียวสิกินบ่หมดพี่น้อง มันหลายแหม หน่วยมันใหญ่ อืม บ่ครับ ไปเบิดเลยล่ะ บ้านเลขที่ สองศูนย์
อืม
บ้านเลขที่ร้อยยี่สิบ
ฟันบ่อย่างเลยตามไปซื้อ
เยี่ยม
อีกร้อย